ชุบมาแล้วครับผม
โอ้โห นี่ โอ้ชุบมาดิพังอาจทั้งทีม
เฮ้ยชุบทั้งทีมเลยเหรอวะอุนเทียม
อ้าว อ้าวมาดิมาดิมา
รวนหมดทีมอ้าวโดนลุมแล้ว
แล้วไงครับกายหงิดงงกันดิครับเก่งเหรอวะฮะ
แย่แล้วอุนเทียมาเดมิกมาเด
เอาเฮ้ย
เพื่อนๆทุกคนครับอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งสุ่มหาลูซี่ระดับ SS ไป 1,700 ใบ วันนี้ตัวใหม่มันเข้ามาอีกแล้วครับ เป็นจอมเวทสายฟื้นฟูที่โหดที่สุดในเกม Fairy Tail เลยนะครับ อุนเทีย และด้วยความที่อุนเทียมันเป็นตัว meta ที่ใช้ได้ยาวมันเลยมีเด็กห้าวคนหนึ่งสุ่มหาก่อนผมครับ ซึ่งไอเด็กห้าวคนนี้มันสุ่มได้อุนเทียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาปั้นอุนเทียไปได้สุดแค่ไหน แต่ไอเด็กห้าวคนนี้พอมันได้อุนเทียปุ๊บ มันทักมาท้าผม PVP ครับทุกคน ไอเด็กคนนี้มันห้าวจัดเลยนะครับเขาคิดว่าเขาได้ตัวโกงแล้วเขาจะตบผมไหว เราจะอัพอุนเทียจนเลเวลตันขึ้นเลเวล 20 กันไปเลยนะครับ แล้วก็ไปสั่งสอนไอเด็กห้าวคนนี้ เด็กห้าวคนนี้มีนามว่ารีมิกชแนลครับผม ไอมิกนี่คือแบบเห่อของใหม่จัดอะครับทุกคนได้ปุ๊บมาท้าผม PVP เฉยเลย ผมเลยบอกกันว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์มันด้วยอุนเทียที่โหดกว่านะครับ ให้มิกเขาได้รู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับผมจัดเต็มเหมือนเดิมครับ 1,000 ใบ ลุยเลยครับ อุนเทียผมต้องโหดที่สุดบนโลกใบนี้เอาให้รีมิกชแนลหน้าหงายไปเลยนะครับ เอาเฮ้ย ตัวซุ่มผมหายไปไหน
ตั๋วซุ่มผมหายไปไหน
อ๋อ ของเต็มแน่เลย วันนี้จัดเต็มเหมือนเดิมครับ ตั๋วสุ่มกาชาเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1,000 ใบ จะหาอุนเทียเจอไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะรีบสุ่มเพื่อไปสั่งสอนไอเด็กห้าวรีมิกกันนะครับทุกคนห้าวมากนะครับรีมิก โอ้โห มาถึงได้ชิ้นส่วนอุนเทีย1ชิ้นนะครับ มาดูกันนะครับว่า 1,000 ใบจะได้สักตัวไหม แบบเป็นตัวไม่ได้เป็นชิ้นส่วน โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยคลิปสุ่มหาลูซี่คลิปที่แล้วเนี่ยเราสุ่มไป 1,700 ใบ แค่สุ่มอย่างเดียวนี่คือเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ เพราะงั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและไม่ให้คลิปยืดเยื้อจนเกินไป เดี๋ยวเราจะให้เยาหมิงมือตัดต่อคลิปของเรา ตัดตอนผมสุ่มเสร็จทีละ 100 ใบนะครับ แล้วเรามาอัปเดตกันทีละ100 ใบ ไปครับ 80 ใบ100 ใบแรกผ่านไปแล้วครับปั๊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 บโอ้โห100 ใบแรกเพิ่งได้เศษอุนเทียมา3เศษนะครับทุกคนไปต่ออีก100 ใบครับ เฮ้ยนั่นชื่อรีมิกนั่นชื่อรีมิกเปิดใหญ่เลยเว้ยไอ้มิกมันยังไม่หยุดสุ่มหาว่ะทุกคนครั้งนี้มันหวังจะตบผมจริงๆแน่เลยอ่ะท่านแน่ เอาจริงเอาจังเหรอเราอ่ะมิกเติมไปกี่บาทเนี่ยมึง ไอ้มิกมันเติมหนักว่ะทุกคน เฮ้ย3เศษสวย ว้าว8เศษ ผ่านไปแล้วครับ200 ใบปั๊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 บโอ้โห แต่ใบที่101ถึง200 ใบดวงดีขึ้นมาหน่อยครับได้ชิ้นส่วนอุนเทียมา16 เศษนะครับรวมเป็น19 เศษไปต่อครับเหลืออีก800 ใบ ใบที่300ครับ <laughs> ยิ้มแห้งแบบนี้4เศษครับคุณผู้ชมรวมเป็น23เศษโอ้โหแห้งจัดไปต่ออีก100ใบครับรีบสุ่มรีบไปตบรีมิกชาแนล ฮึบใบที่400รอบนี้พอได้ครับได้มาเพิ่มอีก11ชิ้นส่วนรวมเป็น34เศษแล้วนะครับอัญเชิญได้แล้ว34เศษแต่เราจะอัพเวลให้โหดๆนะครับเราก็ต้องหาเพิ่มมาเป็นตัวที่ว่า ใบที่500เฮ้ยทำไมใบที่100 200 300 400 500มันถึงไม่โผล่มาแม้แต่เศษเล็บอุนเทียเลยวะทุกคนแต่รอบนี้ดวงดีครับได้เศษอุนเทียมาอีก19เศษแล้วก็ได้รางวัลใหญ่การ์ดเมลดี้จอมเวทระดับ S ด้วยนะครับตรงนี้ก็โหดอยู่แต่ว่าอุนเทียโหดกว่า100ล้านเท่าในเมื่อเรามา500ใบแล้วเรายังไม่ได้อุนเทียเดี๋ยวผมสุ่มทีเดียว500ใบเลยครับคุณผู้ชม500ใบรวดครับ ให้ได้รางวัลใหญ่อีกแล้วครับทุกคนใบที่610แต่เป็นเมลดี้อีกแล้วอะครับทำไมอุนเทียไม่โผล่ให้ผมเป็นตัวเลยเนี่ยโอ้โหเหลืออีก390ใบอุนเทียมาหน่อย เฮ้ยการอุนเทียโอ้ my god ได้สักทีโอ้โหทัวร์จะดีใจไหมครับคุณผู้ชมที่ผมได้การ์ดอุนเทียเป็นตัวใบที่850ก็ควรจะดีใจนะครับทุกคนเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยกว่าจะได้ลูซี่เป็นตัวเนี่ยล่อไป 1,690 ใบนี่ได้ตอน850 ใบควรดีใจครับคุณกายหงิดเฮ้ยได้มาแล้วโหโคตรเท่จอมเวทระดับ SS อุนเทียรับเข้าทีมมาเลยนะฮะพลังขึ้นมา110โอ้โห เป็นตัว support ที่โหดที่สุดใน Fairy Tail เลยนะครับ ไปส่อง meta เซิร์ฟจีนมาแล้วใช้ได้ยาวๆครับผมมาต้องเอาให้เวล20ไปต่อครับไอรีมิกไอเด็กห้าวโดนแน่ๆบอกเลยโดนแน่ๆได้ข่าวว่าเยอะจะตบให้เสียดายเงินที่เติมไปเลยนะครับสำหรับรีมิกชาแนลว้าว ได้ของ rare มาอีกแล้วครับการ์ดเมลดี้3ใบแล้วนะทุกคนตัวนี้ได้มา3ตัวแล้ว ใบที่ 1,000 ครับ ขออุนเทียอีกสักตัวจะได้ไหมครับคุณเจมส่งมาให้กายหงิดหน่อยสักตัวหนึ่ง ปับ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 เป็นการให้ของรางวัลใบที่ 1,000 ได้สวยงามมากนะครับมา ครบและ1,000 ใบนี่คือของที่เราได้มาจากการสุ่มกาชา 1,000 ใบหรือ 50,000 เพชรตีเป็นเงินสดนี่ประมาณ 25,000 บาทเลยนะครับทุกคนที่เราลงทุนไปในวันนี้ส่วนไฮไลท์ของเราเศษอุนเทียได้มา106เศษแล้วก็ได้แบบเป็นตัวตัวมาต่างหากอีก1ตัวนะครับแล้วก็ได้รางวัลระดับ rare เมลดี้อีก3ตัวนะครับใช้เมลดี้ก่อนเลยพลังขึ้นมา70นะครับ ย่อยเอาเศษครับผมเอามาอัพพลัง ย่อยครับนี่อุนเทียเวล1ของเราเวนดี้ก็เป็นจอมเวทสาย sup ที่เก่งนะครับฮิวได้ชุบได้สำหรับคนเติมน้อยผมก็แนะนำเวนดี้นะแต่คนเติมหนักก็ต้องจัดอุนเทียมานะครับจอมเวทตัวหลักของผมคนหนึ่งเขาเวล20กันหมดแล้วตามเธอและอุนเทียจัดอุนเทียขึ้นเวล20เลยครับ106ใบจะขึ้นเวล20ได้หรือไม่ปั๊บ 50,000 เพชร 1,000 ใบกาชา 25,000 บาทได้แค่เวล12 ว้าวไม่ได้ครับการหยิบเจรีวิวทั้งทีเหมือนเดิมครับต้องเอาให้เลเวลตันเลเวล20เรายังเอาค่าเกียรติยศที่เราได้จากการสุ่ม 1,000 ใบมาแลกเศษอุนเทียได้นะครับแลกแป๊บนึงครับ เอาแต่อุนเทียนะครับตัวอื่นไม่สนเอามาอีก10เศษได้เพิ่มมา68เศษอุนเทียครับจัดไปครับ เลเวล16แล้วครับอีกนิดเดียวครับคุณผู้ชมอุนเทียผมต้องเลเวล20ไปตบไอเด็กห้าวรีมิกอีก300ใบแล้วกันครับ อีก 15,000 เพชร300ใบได้เพิ่มมาอีก48เศษครับจัดไปครับโอ้โหเลเวล18อีกแค่นิดเดียวครับผมจัดไปอีก100ใบ 5,000 เพชรครับปั๊บ ได้เพิ่มมาอีก12ใบครับปั๊บ อีกนิดเดียวครับขาดอีก11ใบเลเวลตันแล้วอุนเทียของเรา11ใบใช่ไหมปั๊บครบครับผมและแล้วอุนเทียของผมก็ไปที่เลเวล20เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเรามาคำนวณกันนะครับว่าเราเสียหายไปกี่บาทคลิปนี้ใช้ตั๋วสุ่มกาชาไปทั้งหมด 1,400 ใบตีเป็นเพชร 70,000 เพชรตีเป็นเงินสดหารครึ่งประมาณ 35,000 บาทครับคุณผู้ชมสำหรับการทำอุนเทียเลเวล20โอ้โหลงทุนเกือบทุกคลิปเพื่ออุนเทียเลเวลตันมา ถึงเวลาแล้วครับทุกคนถึงเวลาไปสั่งสอนไอเด็กห้าวรีมิกได้อุนเทียมาแล้วห้าวเหลือเกินต้องให้มันได้รู้จักอุนเทียเลเวลตันหน่อยครับเอาให้หงิดเอาให้หงิดไอ้มิกกูรอมึงอยู่ที่เหล่ารูปปั้นผู้กล้าท็อปเซิร์ฟ
นี่มึงคิดว่ากูไก่ให้มึงเชือดอีกแล้วเหรอวะ
ก็เออดิไม่เห็นมีมึงในรูปปั้นเลยมิก
ไม่เข็ดไม่หลาบ
มายังมายัง
เพราะกูพร้อมรบทุกเมื่ออยู่แล้วอ่ะมึงก็รู้อยู่นักรบที่ห้าวที่สุดในปัตตภี
<laughs> เอาจริงเอาจริงเฮ้ย
ไหน ฮะนี่เหรอ
โอ้ฉายาโคตรเท่ร่ำรวยเงินทองมึงเติมมากี่บาทมึงบอกกูมาไอ้มิก
เออ <laughs> ไม่บอกมึงหรอกเดี๋ยวกูร้อง
<laughs> กักเกินกักเกิน
อันนี้กูไม่ออมมือนะ
จัดมาเลยมีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด เฮ้ย
อุ้ยอุนเทีย มีอุนเทียด้วยเหรอ
อุเทีย ก็มีเหมือนกันครับ
เอาดีดีดี
อันนี้ถามหน่อยระหว่างที่รอ25วิเนี่ยอุนเทียมึงเนี่ยโดนมากี่เพชร
กูเปิด10ใบได้10ใบแรกครับกายเงินได้กี่ใบครับถึงจะได้อุนเทีย
มึงโม้กูมึงขิงกูไอ้มิกพูดมากเหรอ
จริงจริงจริงไปรอดูคลิปดิผมได้10ใบแรกเลยครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับระหว่างคุยผมก็ขออนุญาตยัดหน้าลูซี่คุณหน่อยนะครับผม
งั้นผมก็ขออนุญาตยัดตัวหลักคุณหน่อยแล้วกันครับรีมิกเนี่ย
เฮ้ย
มันน่าสุดในบรรดาทุกตัวในนั้นแหละเอาไปก่อนเลยดอกกุหลาบน้ำแข็งจากอุนเทียผมอุ้ยทำไมอุนเทียนายเบากว่าเราอะเวลเท่าไหร่อะเวลเท่าไหร่อะ
เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเวล17ทำไมอะครับ
อุ้ยไรเฟิลอุ้ย
เอาเจอไปดิอุ้ย 3,000 กว่า
แรงจัดแรงจัดโอ้โหโอ้โห
4,000มาดิ
โคตรแรงตัวหลักไอ้มิกมันโหดจริงว่ะทุกคน
อ้าว
เอลซ่าไอ้มิกมาต่อครับโอ้โหเอลซ่าก็แรงนี่มาดิตัวหลักผมโคตรสกิด
หน้าสวยด้วยครับ อุ้ยอุ้ย
เจอแมงป่องจากลูซี่ไป
ยังไม่ได้ใส่กรอบ
สามสาวเทพจากมาคารอสทั้งสองฝ่ายเพื่อป้องกันทั้งคู่นะครับ นี่ไงล่ะฝนดาวตกจากตัวใหม่ผมเฮ้ยแพ้
30,000นะเว้ย
ห้าวเกินเอาไอ้มิกต่อเธอนี้มึงหล่นแน่นี่ไงล่ะฮิว 4,000 5,000
เอาโอ้ยฮิวแรงเอาฮิวเหมือนกันฮิวเหมือนกัน
เอาแต่เบากว่าแต่เบากว่าแต่มึงก็ฮิวแรงเหมือนกันนะมึงเติมมาเยอะแน่นอนไอ้มิกกูรู้
ก็กูบอกให้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เอาล่วงนะ
อุนเทียมึงเกือบเวลตันแน่นอน โอ้ยหล่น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 
ไม่หล่นเหรอ
เกือบหล่นเกือบหล่นเกือบหล่น โอ้เอลซ่าโหดจริงว่ะทุกคนโอ้เยี่ยวมาคารอฟไอ้มิกแรงว่ะรอบนี้เยี่ยวมาคารอฟกูแรงเหมือนกันมาดิฝนดาวตก
เยี่ยว
กูแพ้มันเกาลูซี่ผมใหญ่เลยว่ะ นี่ไงล่ะเจอแมงป่อง
เตรียมตัวครับลูซี่มึงลาโลกได้เลยกูบอกให้ลูซี่มึงลาโลกได้เลย
เดี๋ยวมันจะมายิงผมแล้วการเวลาฮิวครับผม
อุ้ยฮิว ฮิวเหมือนกัน
โอ้ยต่างคนต่างฮิวมังกรสายฟ้าคำรามจากลักซัดไปนะครับไรเฟิลยิงมาอีกแล้วโอ้ปักปุกปักปุกปักกูว่าตัวแบกมึงเนี่ยคือตัวหลักมึงเว้ยมิกโหดชิบหายเลย
แต่ตัวมึงล่วงไปแล้วนะครับ
นี่ล่ะแมงป่อง
เยี่ยว
เยี่ยว เยี่ยวเหมือนกัน
สกปรกที่หมาย
เยี่ยวมาเยี่ยวกลับไม่โกงเว้ย
จอมเวทอะไรวะจอมเวทสกปรกนี่หว่า
ชอบเล่นสกปรกอะ แห่งการเวลาฮิวติดคี7,000เฮ้ยมันชุบตัวหลักมา
เฮ้ยฮิว แต่ผม ครับ อุ้ย
โดนสายฟ้าไปดิอีกทีนึงน่าจะหล่นนะตัวหลักมึงอ่ะอู้หลักมันมาอีกแล้วเอลซ่าอุ้ยแรงจัดสิงโตเลโอกระโดดต่อยเอลซ่าไปเกือบแตกไปดิอุ้ยเยี่ยวมาลูซี่กูจะหล่นเยี่ยวกลับไป
ท่าเดียวกันท่าเดียวกัน ระบำดาบ โอ้เยี่ยวกับโอ้ศึกแห่งเยี่ยว
ฝนดาวตกกลับไป <laughs> ศึกแห่งเยี่ยวเอาเอลซ่ามึงหล่นแล้วไอ้มิกว่าไงวะ
เอาเฮ้ย
เหลือ3ตัวแล้วว่าไงวะ
เฮ้ยทำไมมันโหดกว่ากูก็ฮิวนะเว้ย
เหนือฟ้ายังมีฟ้าไอ้มิกอุนเทียพี่เวล20ไอ้น้อง
โอ้โหมึงเอาไว้20เลยเหรอ
เออ
กู 17 ก็ว่าหนัก
นี่ล่ะฮิวอีก 4-5,000 เฮ้ยชุบเฉยชุบอีกแล้วเมื่อไหร่อุ่นเทียกูจะชุบบ้างวะอุ่นเทียกูบักวะเนี่ยเฮ้ยไกลอีกไกลอีก
ทุบมาดิเอา โอ้ย อ้าวแล้วมึงเจอครับเพื่อนรัก คู่หูสายเก่ากูมาแล้ว
<laughs> ศึกแข่งเยี่ยวผัดกันเยี่ยว
อุ้ยแรงว่ะ
ฝนดาวตก ต่อยไป แมงป่องอ้าวหล่นหมดครับผมเหลือแค่อุนเทียกับมาคารอฟแล้วก็ไก่
เฮ้ยทำไมมึงโหดจังวะเมื่อไหร่กูจะตามมึงทันเนี่ย
เอาไงดีวะไอ้มิกเอาไงดีวะ
แต่ มาปักกูของตัวพลิกเกมจริง
อาแห่งการเวลาฮิวอีกแล้ว
เฮ้ยมันฮิวอีกแล้ว
อุนเทียกูไม่ฮิว
แล้วก็ชุบเหมือนกันครับแล้วก็ชุบเหมือนกันครับโอ้สนุกอีกแล้ว
อุนเทียมึงเนี่ยชุบทั้งวัน
แล้วก็จริง
โอ้ยไรเฟิล
จริง จริง
ยังไม่หล่นลูซี่กูยังไม่หล่น
จริง ไม่โดนอีกเหรอ
นี่ไงล่ะอัญเชิญโลกิมาต่อยไปดิเยี่ยวมาอีกแล้วอุ้ย
เยี่ยว อ้าวล่วงแล้วดูสิ
สัตว์เลี้ยงกูแตกสัตว์เลี้ยงกูหล่น
แล้วอุ้ยล่วงทั้งทีม
เอาแล้วว่ะอุ้ยมิกเหลืออุนเทียตัวเดียวแล้วว่ะมิกว่าไงวะ ชุบมาแล้วครับผม
โอ้โหชุบอีก
โอ้ย
ดาบชุบมาดิพังอาทั้งทีม
เฮ้ยมึงชุบทั้งทีมเลยเหรอวะอุนเทียมึง เกมบักอุนเทียกูเอามั่งดิอุนเทีย
นี่นะ เกมพลิก บอกให้เกมพลิกบอกให้
อ๋อ กูหล่นหมดกูหล่นหมดทีม
อ้าว อ้าวมาดิมาดิมา
กูหล่นหมดทีมอ้าวกูโดนลุมแล้ว
แล้วไงครับกายหงิดงงดิครับมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอวะฮะ
แย่แล้วอุนเทียมาเด้มิกมาเด้เอาเด้มิกว่าไงวะ
เอาเฮ้ย เอาทำไมไม่ด้วยอ่ะอ้าวแล้วก็ไม่เป็นไรครับมาดิสูสี
ก็มาดิก็มาดิตอนนี้ต่างคนต่างไม่มีอุนเทียแล้วอุนเทีย ulti ไปทั้งคู่แล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
ระบำดาบเอาล่วงหลังสัตว์ล่วงนะอ้าวเอา
โอ้อุ้ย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  แรงไปมิกแรงไปน่าเกลียดเกิน
แล้วตัดรีเจ็ต
damage ขี้โมเกินนี่อะไรเยี่ยว
นี่หมาปักกัด
โอ้โหหมาปัก500อ้าวลูซี่กวนตีแล้วมิกมึงเตรียมตัวสวดมนต์ลาโลกได้เลยมิก
อะไรอ่ะ ไม่แยกร่างไหนอ่ะ
มึงรอเลยมามิก turn ที่9คือ turn สุดท้ายของมึงแล้วแหละกูว่า
ไม่มีทางไม่มีทาง
นี่ไงล่ะ เอาไปอีกทีนึงเฮ้ยมันยิงกลับมาด้วยหล่นไปดิตัวหลักเงาสังหารจากแมวกูมาแล้วตำนานเทพแห่งดวงดาวสวดขอพรไซมิก
อุ้ย อย่า โอ้อย่าตายเฮ้ยตะกิดตะกิดตะกิดกูบอกให้ตะกิด
เบา เฮ้ยไม่หล่นไม่หล่นได้ไงเยี่ยวมาครับ
หยดแน่ เฮ้ยหมาปักกู
นี่ไงล่ะแมงป่องจากลูซี่โอ้ยเหลือแค่2ตัวไหวมิกว่าไงวะ
กูเอลซ่า มันเดี๋ยวตัวพี่เกมมึงเจอแน่พอรู้กันมึงรู้ป่ะ
พอรู้กัน
นี่ไงพอ
ปู่หลานปู่หลานเนี่ย
ละปู่หลาน เจอแน่พลังปู่หลานพลังแห่งเยี่ยวนี่ครับเยี่ยวคำรามคำรามเยี่ยวเว้ย
อุ้ยมังกรฟ้าคำราม อ้าวตัวใหม่กูมานี่ไงล่ะโลกีอัญเชิญมาต่อยหนึ่งหมัด
เยี่ยว
นี่มันเยี่ยวเยี่ยวไปแล้วเยี่ยวมาเยี่ยวกลับไม่โกงเยี่ยวไปเลเซอร์เฮ้ยมิกยังไม่หล่นอีกเหรอวะบางทีมึงก็เหนียวไปนะมิกเอ้ยมึงเหนียวไป
เออมึงเจอแน่เอา อุ้ยทำไมมึงอัญเชิญได้อีกอ่ะ
ยังมีสัตว์อยู่ยังมีสัตว์อยู่อุ้ย
อ้าวน็อตไอ้ฟ้าไป
ช็อตผมทำไม เลโอกระโดดต่อยหน้าไปดิหล่นไปคู่เลยมันยังไงล่ะมิก
ดึงอยู่นะ ปู่หลาน
อะไรนะมิกเติมมากี่บาทนะเติมมากี่บาทนะเติมสุปอุเทียมากี่บาทนะ
เออ เกือบโอ้โหมึงก็รู้อยู่อ่ะกาย <laughs> ไม่ไหวเหรอวะ
ไอเด็กห้าวเฮ้ยแต่ตึงอยู่นะมิกตึงอยู่นะ
มึงไปทำอะไรเพิ่มมาเนี่ยื
กูว่าเก อบหล่นทั้งทีมแล้วเหมือนกันอุนเทียกูเวล20ไง
โห
อุนเทียมึงไม่เท่าไหร่
เวล17
โอ้โห
แต่มันต่างกันเยอะนิดเดียวเองอ่ะ
ผมบอกเลยไอ้มิกเติมมาเกือบ 20,000 อุนเทียเวล17ไอ้มิกเบาหน่อยมิกเบาหน่อย
กูเสียเงิน
ค่านมลูกไอ้มิกค่านมลูกไอ้มิก
ไม่ว่าจำไว้กูเสียหน้าไม่ได้เสียอีกแล้ว
แต่กูว่ามึงเสียทั้งเงินทั้งหน้าเลยเนี่ยไอ้มิกรีมิก Channel ของเราเสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าอย่าลืมไปให้กำลังใจรีมิกโดยการกด Subscribe ช่องรีมิกกันด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกายหงิดด้วยนะครับลงทุนเกือบทุกคลิปสำหรับอุนเทียนี่คือแบบเป็นตัวที่โกงมากจริงครับทุกคนคือแบบมันฮิวทั้งวันแล้วมันโคตรอึดเลยนะแถมเวลาเพื่อนตายหมดมันจะกด ulti พีชีพตัวเองเพื่อชุบชีวิตให้กับทั้งทีม เลือดเต็มโคตรโหดโคตรโกงโหดจนรีมิกหน้าเป็นอย่างนี้เลยครับทุกคน
I come and go like a rah rah round. They don't want the to be going nah nah nah. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like.